สวัสดีครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี สายลุยสายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคย ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ภาคถนนครับผม อยู่ภาคพื้นดิน มารับจ็อบนิดนึง แต่มาแล้วมันไม่ มันไม่หมู นี่ครับ ไม่หมูอะไรตีนี่ครับ นี่ นี่ป๋ารอครับผม
ครับ
นู้นลูกพี่ นี่
มาดิ
ลาก ลากมั่งมีครับผม เนาะรู้แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่ามั่งมี
มันมีแต่ลาก
<laughs> รู้ยัง ฮะ
มันมีแต่ลาก
ไม่ใช่ รากมันแข็งแกร่ง
อืม
มั่งมีแข็งแกร่ง อืม มีแต่รากครับผม
ไม่สนใจก็ติดต่อมา
เนี่ย
สนใจติดต่อมาครับ
ฟอร์มสวยๆครับ
จะไปขุดให้
เนี่ย ฟอร์มสวยๆนู่นต้นนู้นขุดเสร็จแล้ว ต้นนู้นพร้อมยกแล้วครับผม
เหนือใต้อีสานไปได้หมด
อ่า ทีมงานนี้สายลุยครับ ขาดอีกคน
หนุ่มเขมร
ขาดอีกคนนึงครับ ลูกพี่ ไม่สบาย ไปไม่เป็นเลยครับ เจอแบบนี้ กว่าจะได้ตังค์เขาแต่ละบาท ดูเอาพี่น้องเอ้ย ลำบากยากเข็น เนี่ย เอาละครับผม ก็ไม่ว่ากัน คือทำงานครับ งานแลกเงิน ทำงานต้องได้เงิน แต่กว่าจะได้เงินก็ เหนื่อย เนี่ย นี่ครับ สำหรับต้นนี้ต้นกระบกต้นมะลื่น หรือต้นมั่งมีครับผม ชื่อภาษาไม้เขาเรียกต้นมั่งมี เนี่ย กินยากจริงๆครับผม นี่ครับ เลื่อยยนต์ก็จอดไว้แล้วครับผม รากแข็งครับ สุดยอดเลยครับผม เกินจะบรรยายครับ แล้วมันเจอดินทราย ด้วยเด้งทีนี้ เด้งตึ๊บตึ๊บตึ๊บปวดแขนเลยทีเนี้ย เนี่ย ต้นนี้นู่นแล้วก็ต้นนู้น ต้น ต้นนู้นครับ อยู่ใน นี่มีหกต้นครับผม ฝากด้วยนะครับผม ดูเม้นเป็นกำลังใจหน่อยครับว่ารับชมอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม อยากได้ต้นอะไร คุย
จะเหมา
คุยกันได้ ทีมงานนี้ ขุดอย่างเดียว ทีมงานล้อไม้ ทีมงานแข็งปก ทีมงานสายลุย นี่ครับ ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ ภาคพื้นท้องถนนครับผมมาอยู่ภาคพื้นดินครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวขอไป ทำงานก่อนครับผม บ๊ายบาย